กัปตันคิมพูดอะไรก่อนชี้ไปที่พรพรรณเกิดปราชญ์ใครได้ยินก็ต้องเขิน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็นsportslike แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันออลสตาร์ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2567 ภายในงานนะคะก็จะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลทั้งชายและหญิง ทีม K-Star และ V-Star ซึ่งชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เป็นสาวไทยเพียงคนเดียวนะคะ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันนี้ ซึ่งก็มีอยู่ช่วงเซตหนึ่งค่ะ ที่พรพรรณลงไปแข่งนะคะ ช่วงท้ายเซตที่ 1 ค่ะ โดยชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ได้โอกาสลงไปเล่น ปรากฏว่ามีจังหวะที่พรพรรณต้องก้มหัวหลบลูกตบพลังม้าของทีม K-Star ที่เร็วและแรงสุดๆไปเลย งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าน่าเอ็นดูจริงๆ และมีอีกช็อตหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก หลังการเจอกันของกัปตันคิมและชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์หลังจากกัปตันคิมนะคะได้เห็นทรงผมใหม่ค่ะ ของพรพรรณก็ได้เข้ามาแซวว่า สวยนะ แต่งหน้าด้วย หลังจากชมพู่ได้ยินถึงกับเกิดอาการเขินขึ้นมาทันทีพร้อมกับเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆและก็ยกมือไหว้ จากนั้นกัปตันคิมยังแซวอีกว่าอย่าอ่อยเยอะนะ อ่อยนะ เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮากันทั้งกลุ่มเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งไม่เพียงเท่านั้นค่ะ กัปตันคิมยังเข้าไปฟอล IG ของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวไทยที่กัปตันคิมเข้าไปฟอล IG นะคะท่ามกลางแฟนๆวอลเลย์บอลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก และแซวกัปตันคิมหลังเข้าไปแซวชมพู่แบบนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูความคิดเห็นบางส่วนกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวอีกคนงอนและไม่เป็นไรมั้งแซวน้องสาวเขาเอง ขนาดเป็นคนดูยังเขินแทนชมพู่เลย ทำตาเล็กตาน้อยนะเฮีย ได้ยินน้องภูผู้พูดว่ามีแฟนแล้ว เตาะสาวไทยเก่งมาก มีแฟนแล้วเฮียน่ะ แซวเก่งมาก วาสนาชมพู่แหละ ทางนี้เขินแทนแล้ว เฮียเห็นน้องมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ใกล้กันมากสุดก็คงจะเป็นครั้งนี้ ล่าสุดฟอล IG ชมพู่แล้ว เห็นแล้วใจฟูเลย มีแฟนแล้ว ผู้บอกเฮียมีแฟนแล้วนะ ว้าวใจฟู น่ารัก โอ้สวยนะ น่ารักน่ารัก และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลเองต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ เพราะเห็นโมเมนต์นี้แล้วน่ารักจริงๆ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง kovo วีลีกเกาหลีใต้รอบที่ 5 สัปดาห์ที่ 1 เริ่ม 30 มกราคม เวลา 17 นาฬิกาก็คือวันนี้นะคะ ไฮพาร์ทพบพิงค์สไปเดอร์ 31 มกราคม เวลา 17 นาฬิกาฮุนไดพบกวางจูเปเปอร์แบงค์ 1 กุมภาพันธ์ เวลา 17 นาฬิกาเลสปาร์คพบ IBK 2 กุมภาพันธ์ เวลา 17 นาฬิกา GS Caltex พบพิงค์สไปเดอร์ 3 กุมภาพันธ์ เวลา 14 นาฬิกากวางจูเปเปอร์แบงค์พบไฮพาร์ท 4 กุมภาพันธ์ เวลา 14 นาฬิกาเลสปาร์คพบฮุนได และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกนัดด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ